นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา-Rayong-Pattaya ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถของสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาแล้วนะคะ แล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้ เราถามเจ้าหน้าที่ที่ตรง รักษาความปลอดภัยตรงที่ป้ายกั้นน่ะนะคะ ว่าจอดรถถ้าเราจอดค้างคืนเนี่ยค่าจอดเท่าไหร่นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจอดค้างคืนเป็นรถยนต์ธรรมดาก็วันละ 140 บาทนะคะ ที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ ด้านหน้าเราเป็น terminal ที่ 2 หรืออาคารผู้โดยสารที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นอาคารใหม่ภายในสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาค่ะ ถัดมาด้านนี้เป็นอาคารผู้โดยสารที่ 1 เป็นอาคารเก่า แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้เขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับศูนย์อาหารนะคะ ของ สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ ก็มีร้านอาหารหลากหลายชนิดให้เลือกรับประทานได้ ในตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ มีอยู่2ที่ด้านโน้นก็จะเป็นห้องแอร์เช่นเดียวกัน เขาก็จะโฆษณาอาหารและเครื่องดื่มที่เขามีนะคะ แต่ฝั่งด้านโน้นเป็นห้องแบบ open air ค่ะไม่มีแอร์นะคะ เลือกซื้อเลือกรับประทานได้ จะนั่งรับประทานที่นั่นหรือซื้อกลับบ้านก็ได้ แต่ดูราคาดีๆนะคะ บางทีก็ราคาค่อนข้างจะแรงไปหน่อยสำหรับอาหารต่างๆ อาหารตามสั่งอะไรประเภทนี้นะคะ ด้านขวามือเราเป็นลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถที่ 1 มาด้านนี้เป็นอาคารผู้โดยสารที่ 2 นี่คือบรรยากาศด้านหน้าของสนามบินหรือท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา-Rayong-Pattaya นะคะ เขาบอกว่าอู่ตะเภา-Rayong-Pattaya International Airport เห็นไหมคะ ด้านหน้าเราเป็นอาคารผู้โดยสารค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าภายในอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภานี้เป็นยังไงบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เราเดินมาด้านนี้นะคะ โอ้โห มีป้ายใหญ่สวยงามเลย อยู่ด้านหน้าอาคารผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นอาคารผู้โดยสารที่ 2 ถ้าเข้าด้านนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ หรือ International Flight นะคะ มีป้ายสวยงามเลยค่ะ Welcome to UTapao International Airport เห็นไหมคะ ถ้ามีรถมาส่งผู้โดยสาร ก็มาจอดบริเวณนี้ล่ะค่ะ จอดรับส่งกันตรงนี้นะคะ แต่ห้ามจอดแช่ ห้ามจอดนาน แค่จอดรับส่งเท่านั้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในอาคารผู้โดยสารกัน เป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงซ้ายมือของเราก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวหรือ Tourist Police นะคะ เราไปทางโน้นค่ะ เราเดินเข้าไปภายในตัวอาคารผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น International Flight อยู่ตรงนี้ บริเวณนี้เขาบอกว่า Repack Area นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะคะ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องที่เราทำ tax refund สำหรับนักท่องเที่ยวที่เขาซื้อสินค้าซื้อสิ่งของจากประเทศไทยนะคะ เวลาเขามาเที่ยวแล้วเขาก็ขอภาษีคืน ต่อมาจุดนี้เป็นประชาสัมพันธ์ เป็นจุดบริการลูกค้า นะคะ ด้านนี้เป็นจำหน่ายบัตรโดยสาร ไปค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินต่างๆ บริเวณนี้ก็ว่างค่ะ ด้านโน้นเป็นร้านเบเกอรี่ แล้วก็ร้านกาแฟนะคะ อันนี้เป็นชั้นล่าง มีผู้โดยสารบางส่วนกำลังเช็คอินกำลังโหลดกระเป๋าอยู่นะคะ บันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นบนชั้น2 ช่วงนี้ยังไม่มีเครื่องขึ้นลงก็ยังเงียบเหงาอยู่นะคะ แต่ก็มีเสียงตามสายประกาศแจ้งเรื่อยๆ ฝั่งนี้ ก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน 1 2 3 4 5 6 7 ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เขามี 20 กว่าเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ บริเวณนี้ก็ยังคงเงียบเหงาอยู่ เพราะว่าคงยังไม่มีสายการบินใดที่จะบินในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ไม่ได้เปิดเคาน์เตอร์เช็คอิน แต่ไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านนี้ก็จะเป็น จำหน่ายบัตรโดยสารของสายการบินนกแอร์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขามีบินหรือเปล่า เราเดินมาด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์ร่วมรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา-Rayong-Pattaya นะคะ ในห้องนี้ก็จะเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ บริการข้อมูลและทรัพย์สินสูญหาย ประมาณนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะมีตู้ขายเครื่องดื่ม แล้วก็ของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ เป็นตู้อัตโนมัติตู้หยอดเหรียญนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเคาน์เตอร์เป็นร้านกาแฟ Coffee World นะคะ ดูด้านนี้ก็จะมีที่ให้ผู้โดยสารนั่งพักผ่อนนั่งรอ ถัดมานะคะ ดูที่เขาทำไว้โอ้ สวยงามเลยค่ะ ตรงนี้ นะคะ ถัดไปเคาน์เตอร์นี้เป็นอะไร เป็นไทยไลออนแอร์นะคะ อันนี้เป็น เคาน์เตอร์หรือเป็นออฟฟิศของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ถัดไปด้านโน้นมีอะไร ไปดูกันค่ะ ที่เรามองเห็นก็เป็น Exchange หรือ บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ มีเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้ของธนาคารกรุงเทพ แล้วก็มีตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพ มีฝากถอนได้ด้วยนะคะ อันนี้ปิดค่ะ ไม่รู้เขาขายอะไร ขายชา ขายเครื่องดื่มนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นห้องน้ำ ถัดมาจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องละหมาดนะคะ ตรงนี้เป็นช่องทางออกผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็น ร้านกาแฟ Amazon นะคะ แต่ตรงนี้ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า ไม่น่าจะเปิดนะคะ เพราะว่าเขามี ตรงเป็นคาเฟ่หรือเป็นอาคารเป็นห้องของเขาเองอยู่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบอร์ดนะคะ บอกว่า เที่ยวบินจากไหนไปไหนนะคะ เที่ยวบินจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาเขาบอกว่าเวลา 13 นาฬิกา ไปภูเก็ตนะคะ กับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ 17 นาฬิกา 20 นาที สายการบินบางกอกแอร์เวย์เช่นเดียวกันไปสมุยนะคะ เวลา 23 นาฬิกาสายการบินเอมิเรตไปดูไบค่ะ 23 นาฬิกาก็สายการบินฟลายดูไบ ไปที่ดูไบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเที่ยวบินสำหรับวันนี้ที่จะบินไปยังที่ต่างๆ หรือสนามบินอื่นๆนะคะ เริ่มต้นจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปที่บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารผู้โดยสาร สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา-Rayong-Pattaya ค่ะ ที่บริเวณชั้น2ของอาคารผู้โดยสารที่2สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ นี่ค่ะ เดินตามป้ายไปเลยว่าเราจะไปไหนต่อนะคะ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศไปทางขวามือ ส่วนผู้โดยสารขาออกภายในประเทศไปทางซ้ายมือนะคะ เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ ผ่านเอ็กซเรย์ตรวจ ความเรียบร้อยความปลอดภัยของสัมภาระของกระเป๋าและของตัวเราด้วยนะคะ เข้ามาบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องโถง มีที่นั่งเยอะแยะค่ะ ให้ผู้โดยสารได้นั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ นี่ค่ะ มองไปด้านนี้ มีขายของที่ระลึกด้วยอยู่ตรงนั้น ร้านสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมี Coffee World Cafe อยู่ด้านนี้ค่ะ มองออกไปด้านนอกชมวิวด้านนอกดีกว่านะคะ เห็นเครื่องบินของราชนาวีจอดอยู่ตรงนั้น แล้วมองออกไปก็จะเห็นรันเวย์เห็นลานจอดเครื่องบินนะคะ ที่นี่คือท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา-ระยอง-พัทยาค่ะ หรือสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา-ระยอง-พัทยานะคะ